เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์พี่มินวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ให้หมดเลยเหรอ
เป็นไง
เยอะเขิน
ลุกไปอาบน้ำ เร็วๆ มีของจะให้ไอไอ <laughs> มีของจะให้ไปอาบน้ำเร็วๆ เร็วๆ
เอา
เดี๋ยวให้เร็วๆมีของจะให้เนี่ยจะเอาไหม
เราเลือกนอน
<laughs> เร็วๆ กราบสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อกี้นะคะหลังจากที่ทุกคนเห็นนะคะเมื่อกี้จูนปลุกพี่มินคือตอนนี้บ่ายสองแล้วจูนปลุกพี่มินแล้วคือจูนอะออกไปข้างนอกมานะคะคือไปซื้อของมาเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์พี่มินวันวาเลนไทน์นะคะทุกคนเมื่อปีที่แล้วนะคะจูนอะไม่ได้ให้อะไรพี่มินเลยคือแบบว่าแม้แต่แบบดอกกุหลาบดอกหนึ่งก็ไม่ได้ให้นะคะแล้วจูนบอกกับพี่มินว่าเฮ้ยไม่มีตังนะหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าให้แน่นอนนะคะก็คือแบบว่าก็คือเหมือนได้สัญญากันไว้แล้วแต่เอาจริงๆจูนไม่ได้ไม่ได้ยึดติดกับคำสัญญานะคะก็คือว่าอยากจะให้จริงๆอยากจะให้ด้วยใจนะคะของที่จูนเตรียมมาก็เดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าคืออะไรตอนนี้พี่มินอาบน้ำอยู่เดี๋ยวจูนอ่ะจะเอาของอ่ะมาไว้บนที่นอนแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าจูนให้อะไรพี่มินนะคะในปีนี้นะคะก็ขอบอกกับพี่มินในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะวันไหนนะคะจูนก็รักพี่มินมากๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ให้ในวันนี้ก็คือให้ด้วยใจนะคะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากได้คืนหรือว่าอะไรเลยนะคะก็อยากให้อยู่กับจูนไปนานๆนะคะถือว่าครั้งนี้นะคะเป็นเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์แล้วก็วันครบรอบของเราหนึ่งปีหกเดือนไปเลยนะละกันนะคะทุกคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะคะตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆพี่มินออกไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าถ้าพี่มินเห็นสิ่งของที่จูนเตรียมให้นะคะพี่มินจะรู้สึกยังไงนะคะทุกคนโอเคไปเลย นี่นะคะเป็นของที่จูนจะให้พี่มินในวันวาเลนไทน์นะคะช็อกโกแลตนะคะใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าพี่มินชอบชอบกินช็อกโกแลตมากนะคะแต่จูนจะบอกว่าช็อกโกแลตพวกนี้นะคะไม่ไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดานะคะทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะนี่วันวาเลนไทน์นะคะก็จะมีช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะคะก็รอพี่มินอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะอุ้ยพูดหล่นจังวะวันนี้เออก็วันนี้นะคะคลิปวันนี้เอาสั้นๆนะคะสั้นจริงๆนะคะทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้นะคะอยากอวดอ่ะเอออยากอวดอ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จ ถามถามก่อนถามก่อนค่ะถามคำถามก่อนสักหนึ่งข้อ
โอ้ฮะ
รักเขาไหม
ฮะ
รักเขาไหม ถาม
รัก
อ่า รักให้จริงรักคนเดียวด้วย
คิดก่อน
ก็ต่อยให้ไปขึ้นไปบนที่นอนขึ้นไปบนที่นอน
ก็นี่ก็ที่นอน
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
รับอะไรเนี่ย
<laughs> อ่า Happy Valentine Day ค่ะ <laughs>
เนี่ยเหรอ
ใช่
เราซื้อกินกันมากกว่านี้อีก
เอาก็นี่มันเป็นแบบของขวัญที่เขาตั้งใจซื้อให้มินไง
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นของขวัญวันครบรอบกับวันวาเลนไทน์
โอ้แค่เนี้ย
เออแค่นี้นะอ่ะให้ให้เลือกก่อนว่าเธอยังไม่เคยแกะใช่ไหมอันเนี้ย
ยัง
ยังไม่เคยแกะว่ามันคืออะไรแล้วอันนี้แต่อันเนี้ยเธอเคยกินแล้วถูกไหม
เออ
อันเนี้ยเป็นของขวัญวันครบรอบส่วนอันเนี้ยเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เธอจะเอาอะไรก่อน
เอาอันนี้
โอ้ย
ก็เขาชอบบาว
ให้อันนี้ให้เลือกสองอันอันนั้นนะให้อยู่แล้ว
อะไร
ให้เลือกสองอัน เอาไหนก่อน
อันนี้หนักกว่าเอาอันเนี้ย
เอาวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์เธอก็ต้องเอาอันนี้ก่อน
อ้าวเฮ้ย
เออเอานั้นเถอะเอาอันนั้นก่อน เออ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 อ่ะแก แกแล้วเธอก็ต้องกินก่อนนะคำหนึ่งอ่ะ ต้องกินด้วยคำหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ดูสิ โอ้ สุขสันต์วันครบรอบครับ
ให้จริงเหรอ
ให้จริง
เอาเอาดีๆ
ให้จริงอ่านอ่านดู
อ่านจากไหนอ่ะ
เนี่ยใน
โอ๊ยยังไม่หมด
อ่างอ เขาจะบอกว่าอันเนี้ยมินจะเอาไปทำอะไรก็ได้จะไปซื้อรองเท้าสเก็ตหรือว่าอะไรก็ได้หรือว่าจะเลี้ยงเขาก็ได้ เขาให้อ่านดิอ่านออกมา
ขอรวบทีเดียวเลยนะ
อ่า
<coughs> กล่องนี้วันครบรอบของเรา ก็ไม่เคยให้อะไรมินเหมือนกัน
อ่านไม่ออก
อันนี้มินจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เขาตั้งใจมากๆเลยนะ เขารักมินนะ Happy Anniversary หนึ่ง วาย หก เอ็ม
เออเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
จริงวะเนี่ย
จริง
เอาดีๆ
เอาดี
มีคืนปะ
ไม่ไม่คืน อ่ะดู <laughs> เขาเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะ <laughs> ไม่ทั้งชีวิตหรอก จำได้ไหมเมื่อคืนสัญญาอะไรไว้
หมูกระทะ
เขาสัญญาอะไรกับวินไว้
ให้หนึ่งหมื่น
เออให้แล้วเนี่ย
เอาจริง
จริง
โยนเอาจริงเหรอ
<laughs> จริง
แยกความจริงกับความไม่จริงไม่ออก
อะไรก็คือความจริงไงอันนั้นน่ะของขวัญวันวาเลนไทน์เธอก็แกะดูอันนั้นเขายังไม่เคยแกะเหมือนกันว่ามันคืออะไร
อ้าวคิดว่ามีเซอร์ไพรส์ เออยังไม่ได้แกะ
เขาบอกแล้วว่ายังไม่ได้แกะ
อะไรอะ
อ๋อ แกะดูสิมันคืออะไร โง่
จูนอะไรอ่ะ
ชอบไหม ชอบไหม เธอบอกเขาว่าเธออยากได้แบบมีดาวเนี่ยเขาไปหามาให้แล้ว
ของเขาเหรอ
<laughs> ของเธอนั่นแหละ
ไม่ไม่เอาไม่ได้แล้วไปซื้อมาตอนไหน
เมื่อเช้าไงเธอไม่ตื่นเธอเขาร้องไห้แล้วเนี่ย
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาจริงๆใช่
หมดนี่เลยเหรอ ไปรับตังค์มาจากไหน
<laughs>
เอาดีๆ
ก็เอาจริงๆ
ใส่ให้หน่อย
<laughs> เขาจะใส่ได้ไหมล่ะมันใหญ่หรือเปล่าแล้วเขาจะใส่ยังไงเขาถือกล้องอยู่อย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังไง
ให้หมดเลยเหรออย่าเขิน จูน
ดีใจไหม
ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกไม่เคยมีใครให้
<laughs> แล้วดูเขาร้องไห้เนี่ย
ไม่เคยมีใครให้อ่ะเอาดีๆจริงวะเนี่ย
กะ อ่ะจริงๆเอามาเดี๋ยวเขาใส่ให้ นี่นี่
มันลายเดียวกับสร้อยเขาเลยอ่ะ
ใช่ เธอบอกว่าเธออยากได้แบบเป็นดาวดาวแล้วมีอันเนี้ยอันเดียวที่เป็นดาวดาว
ดาวกับหัวใจด้วย
<laughs> ใช่เขาเก็บตังค์ไงเก็บตังค์ซื้อให้ที่เธอบอกว่าเธอไม่ซื้ออันนู้นอันนี้ให้เขาเลยเนี่ยเขาเก็บจะมาเซอร์ไพรส์นี่แหละ
พูดไม่ออกอะ อารมณ์อารมณ์แบบคนโดนเซอร์ไพรส์ต้องเป็นยังไงอะไม่รู้อะ
<laughs>
<laughs> พอแล้วเขิน
มากอดเขาเลยมาหอมเขาเลยให้รางวัลเขาเลย มา รักไหม
รัก
<laughs> รักไหมรักไหม
รัก เออ <coughs> เอาจริงๆแบบว่าไม่ได้ว่า
ได้ สำเร็จสำเร็จ
หลอกเหรอ
<laughs> อะไรไม่ก็ให้จริงๆไง
โอ้คิดว่าโดนแกล้งอีก
ไม่โดนแกล้งแล้ว <laughs> ก็นะคะทุกคน นี่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกของจูนจริงๆอันนี้คือครั้งแรกจริงๆนะคะทุกคนที่จูนก็เก็บตังค์แล้วบางทีก็มีคนแบบสนับสนุนมาหรืออะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบรวบรวมมาก็จูนก็เก็บไว้ก้อนนึงอยู่แล้วแล้วก็มีคนแบบ สนับสนุนมาจริงๆ
เห็นบอกเลยอ่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะเป็นอั่งเปาที่มีคนให้มาด้วยจูนก็เอามาสมทบทุนอีกนะคะก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะที่ทำให้การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้มันสำเร็จนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
<laughs> ปีแรกเลยแล้วก็ปีสุดท้ายไม่ใช่ นะคะ ปีที่แล้วจูน <laughs> จูนไม่รู้
รักอ่ะ
จูนไม่รู้ว่าพี่มินจะจำได้ไหม ปีที่แล้วอ่ะจูนไม่ได้ให้อะไรเลย ไม่ได้ให้อะไรเลยจริงๆ แล้วบอกว่าเอาไว้ปีหน้านะ เอาไว้ปีหน้า ก็คือคำสัญญานั้นตอนนี้ก็คือว่า สำเร็จแล้วนะคะ ก็คือไม่มีสัญญาอะไรติดค้างแล้วนะคะ
โยน
วันครบรอบก็ไม่มีให้แล้วนะ ให้ไปแล้ว
ไม่เห็นบอกก่อนเลยอ่ะ
<laughs> โอเคนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จูนด้วยนะคะ นานๆทีจะรักกันนะคะ ก็ฝากดูด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ให้แฟนไปเลี้ยงข้าวก่อนตังค์หมดแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามนะ ความรู้สึกเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงเพราะว่าแบบว่าไม่เคยมีใครให้ไม่เคยจริงๆบอกไม่ถูกอ่ะ
จะบอกว่าเรื่องนี้มีคนรู้เยอะมากนะคะ แม่ก็รู้
เอาดีๆ
จริงๆ เมื่อคืนคุยกับแม่ก็คุยเรื่องนี้แหละ เอาจริงๆ เมื่อคืนแม่แม่เธอบอกว่า เออ มันชอบรู้เยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออ ก็คิดแผนได้แบบนี้นะคะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย